สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ พามาชมรถไถนะครับ รถใหญ่ MU 5501 รถขนาด 55 แรงนะครับ เป็นตัว MU ตัวนี้ได้เรื่องของน้ำหนักนะครับ สีเป็นสีเดิมนะครับ รถสภาพเดิมๆ รถสวยนะครับ สติกเกอร์ต่างๆ ครบถ้วนนะครับ ท่อนคลัตช์นะครับ อันนี้เจ้าของเดิมก็เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ก็น่าจะเพิ่งเปลี่ยนนะครับ พวกใบดันนะครับ ของเดิมทั้งหมดนะครับ รอยถลอกก็ถือว่าน้อยนะครับ ด้านหน้ามีเปลี่ยนซีลไปนะฮะ เปลี่ยนซีลล้อหน้าไปแล้วก็ลูกหมากคันส่งหน้านะครับ ที่ผมเปลี่ยนนะครับ ประมาณนั้นแค่นั้น ใบดันก็เดิมๆนะครับ สีเดิม ยางหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับ คู่หนึ่ง กระทะล้อเดิมนะครับ ยางหลังเป็นยางติดรถนะครับ กระทะล้อก็เดิมๆเหมือนกัน ก็มีรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ รถไถนะครับ ปกติไม่มีอะไรเลย พวกนี้เบาะหุ้มใหม่นะครับ พวกนี้เดิมๆทั้งหมดนะครับ สีเดิมนะครับ พวกชุดควบคุมไฮดรอลิก คันเกียร์อะไรต่างๆ อยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ สีเดิม รถสภาพเดิมๆ สวยนะครับ ด้านท้ายเดิมๆนะครับ เนี่ยจะมีรอยกระแทกนะครับ ตามการใช้งานนะครับ แล้วก็ตรงแขนขวาจะมีรอยที่เขาเชื่อมอะไรนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้แตกไม่ได้หักอะไรแต่ก็เชื่อมให้มันเสริมความแข็งเฉยแต่ด้านท้ายเดิมทั้งหมดนะครับ ไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ ซีลล้อหลังอะไรยังไม่เคยเปลี่ยน ด้านท้ายเดิมๆสีเดิมๆอย่างหลังติดรถนะครับ ดอกก็ยังเหลือๆนะครับ ชุดควบคุมไฮดรอลิกนะครับ คันเกียร์อะไรพวกนี้ก็อยู่ในสภาพเดิม พวกนี้สีเดิมทั้งหมดนะครับ แป๊บเปิบไฮดรอลิกเดิมหมดนะครับ ไม่มีเสียลูก เครื่องก็เป็นเครื่องเดิมๆ ด้านนี้มีเปลี่ยนซีลล้อหน้าไปนะครับ แล้วลูกหมากคันส่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ รถมาพื้นฐานเครื่องเกียร์มาปกติเลยไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเก็บงานภายนอกนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำไม่ดันนะครับ ไม่มีฟอง เครื่องยนต์ไม่มีไอนะครับ สภาพห้องเครื่องถือว่าแห้งเลยนะครับ แห้งๆเลย อันนี้จะมีเปลี่ยนเจ้าของเดิมนะครับ เคยเปลี่ยนปั๊มน้ำมาแค่นั้นเอง เครื่องเดิมหัวชงหัวฉีดอะไรไม่มีการปรับการไขอะไรเลยนะครับ ปั๊มเปิมเดิมสีเดิมทั้งหมดนะครับ สภาพห้องเครื่องก็สวยนะครับเนี่ยดูของเดิมทั้งหมดนะครับโอเคก็ดูดีนะครับ ห้องเครื่อง เครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องปกติ พวกน้ำหนักพวงมาลัยอะไรพวกนี้ปกติเลยนะครับ ความรู้สึกในการขับก็ถือว่าดีนะครับ ถึงจะแบบ เป็นรถที่ใช้งานมาแล้วนะครับ แต่ก็ยังถือว่าสภาพดี รถไม่ช้ำนะครับ ตัวนี้ระบบเกียร์หน้า8หลัง4นะครับ ก็ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ ระยะคลัตช์อะไรเนี้ยที่ยังถือว่าดีเลยเรือๆ ตัว MU ก็ เหมาะกับ งานไร่นะครับ เพราะมันได้เรื่องของน้ำหนักตัวนะครับ งานไถงานดันอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้มีอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีใบดันแล้วก็ผันพวนนะครับ ราคาเปิดไปที่ 499,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ราคาแบบ ไปเท่ากับรถพวก L50 เลย รถปี 61 นะครับ ไมล์อยู่ประมาณ 2,000 กว่าชั่วโมงนะครับ รถสภาพเดิมๆ เครื่องเกียร์ดี ราคานี้ก็เดี๋ยวรวมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะฮะ เปลี่ยนกรองให้นะครับ การจัดส่งเรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ ไม่ไกลก็ส่งให้ฟรีนะครับ ถ้าเกิดไกลก็อาจจะบวกค่าขนส่งไปหน่อยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร 0634539224 หรือ 0994945351 ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ มีเพื่อนมีญาตินะครับ สนใจรถไถมือสองก็แนะนำมาได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าจบยังไงก็ทางร้านมีค่าแนะนำให้ ขอบคุณมากครับ